ถ้าน้องขอมานะพี่ก็จัดให้อ่าถ้างั้นนะครับ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่า
ไปกันเลยครับผม
ไปเลย
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าไม่อยากเอาอ่ะ
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe นะฮะ ที่นี่เลย กดเลย
กดเลยกดเลย
กดเลย กดสิครับยังไม่กด
กดดิ